สวัสดีค่ะ ข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีค่ะ รายงานข่าวประจำวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีความน่าสนใจของข่าวในเรื่องของรายละเอียดคณะสงฆ์ช่วยเหลือประชาชน และมีความน่าสนใจของข่าวในเรื่องของ การดูแลสุขภาพโดยเฉพาะผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจ รายละเอียดสักครู่หนึ่งกลับมาติดตามค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ เข้าสู่การรายงานข่าวค่ะ กรมการแพทย์ทหารบกเปิดหอผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจเพื่อขยายศักยภาพในการดูแลรักษา พลตรีอำนวยเติมเกาะผู้อำนวยการโรงพยาบาลอานันทมหิดลพร้อมด้วยพระราชวิสุทธิประชานาถ หรือหลวงพ่ออลงกตที่ปรึกษาคณะภาคสามเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ และพระภาวนาวชิระมงคลรองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรี เป็นประธานตัดริบบิ้นเปิดหอผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจ ณ หอผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจชั้นสามอาคารกัลยาณิวัฒนา โรงพยาบาลอานันทมหิดลเพื่อขยายศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจและเป็นศูนย์โรคหัวใจแห่งแรกของจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้โรงพยาบาลอานันทมหิดลกรมแพทย์ทหารบก ได้มุ่งความเป็นเลิศในการอนุรักษ์กำลังรบกำลังพลครอบครัวและประชาชน โดยเฉพาะการให้บริการแก่ผู้ป่วยโรคหัวใจในเขตจังหวัดลพบุรีและพื้นที่ใกล้เคียง ดังนั้นเพื่อการดูแลผู้ป่วยเป็นมาตรฐานและสามารถรองรับผู้ป่วยเฉพาะทางโรคหัวใจได้มากขึ้น จึงได้ขยายศักยภาพในการดูแลผู้ป่วยโรคหัวใจโดยจัดให้มีหอผู้ป่วยพิเศษ ที่สามารถให้การอภิบาลผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจเพิ่มขึ้น แยกจากหอผู้ป่วยทั่วไป เพื่อให้ผู้รับบริการมีความอุ่นใจมั่นใจในการให้การดูแลเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในระยะพักฟื้นหลังการใส่สายสวนหัวใจ และการทำหัตถการทางด้านหัวใจอื่นๆเนื่องจากเป็นส่วนหนึ่งในส่วนของ โรงพยาบาลของกองทัพบก ที่มีเครื่องมือที่ทันสมัยตรงตามมาตรฐานและมีบุคลากรทางการแพทย์ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเฉพาะด้านเกี่ยวกับการทำงานของหัวใจ พร้อมในการดูแลให้ผู้ป่วยให้ได้รับการรักษาที่ปลอดภัยโดยมีพระราชวิสุทธิประชานาถ ที่ปรึกษาคณะภาคสามเจ้าอาวาสวัดพระบาทน้ำพุ และพระภาวนาวชิระมงคล รองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีให้ความเมตตาอุปถัมภ์ มอบเงินช่วยเหลือในการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์เพิ่มเติมและยังให้ความเมตตาร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดหอผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจในครั้งนี้ด้วย
เกี่ยวกับหัวใจและหลอดเลือดโดยเฉพาะ ต่อเส้นเลือดหัวใจ ก็ต้องเข้ารับการพักฟื้น
ผู้อำนวยการกอง แขกผู้มีเกียรติ เพื่อให้การดูแลผู้ป่วยเป็นมาตรฐานของหอผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจ ที่ใช้ในการพักฟื้นผู้ป่วย
ผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจอย่างเป็นทางการค่ะ เรียนเชิญค่ะ
ตลอด นะครับ ในความเมตตาจะไม่ได้หลวงพ่อเมตตา โรงพยาบาลของเรามาโดยตลอด ถ่ายทำวิดีโอออกข่าวด้วยนะครับ ท่านผู้ที่ได้
อืม ที่ใช่ครับเพราะว่าเอ่อโรคพวกนี้เนี่ยรอนานไม่ได้ครับรอไม่ได้เต็มที่ก็สักประมาณชั่วโมงหนึ่งถ้าไม่รักษาทันท่วงทีครับ
เอ่ออยุธยาหรือว่าสิงห์บุรีก็ก็รับมาด้วย ตั้งแต่เปิด
ก็เลยต้องใส่ กดลูก สองมือเลยจ้ะสองมือเลย สองมือสองมือไม่มือจ้ะ
ช้าไปหน่อยเดี๋ยวไม่ตาย
ค่ะคุณผู้ชมคะ มาที่ข่าวของจังหวัดลพบุรีค่ะเปิดโครงการวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ศึกษาหาความรู้ได้นะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการ
นายวชิระเกตพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานเปิดโครงการวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ วัดยานเสนตำบลโก่งธนูอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ทั้งนี้ตามที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบสี่ ได้มีมติกำหนดให้วันที่ ยี่สิบ กันยายนของทุกปี เป็นวันอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองแห่งชาติ เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงห่วงใยต่อการอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำลำคลองคูคลองซึ่งถือว่า มีความสำคัญต่อวิถีชีวิตของประชาชนเป็นอย่างยิ่ง ทั้งด้านอุปโภคบริโภคการรักษาระบบนิเวศเกษตรกรรมอุตสาหกรรม การคมนาคมตลอดจนเป็นสถานที่ท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจของประชาชน โดยมีกรมทรัพยากรน้ำซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ สำนักงานทรัพยากรน้ำที่สองจึงได้บูรณาการความร่วมมือ กับองค์การบริหารส่วนตำบลโก่งธนูและหน่วยงานภายใต้สังกัด กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมร่วมกันจัดโครงการดังกล่าวขึ้นเพื่อให้แม่น้ำคูคลองคงสภาพดีอยู่เสมอโดยเน้นการมีส่วนร่วมขององค์กรทุกภาคส่วนและประชาชนในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและการดูแลอนุรักษ์พัฒนาแม่น้ำคูคลองและการสร้างจิตสำนึก ให้องค์กรในทุกภาคส่วน และประชาชน มีความตระหนักถึงความสำคัญและคุณค่าของแม่น้ำคูคลองเพื่อทำให้ทรัพยากรน้ำในพื้นที่ดีขึ้นในอนาคต ซึ่งผู้ร่วมกิจกรรมยังได้ร่วมกันปลูกต้นไม้กำจัดผักตบชวาและปล่อยพันธุ์ปลาลงสู่แม่น้ำลพบุรี ตลอดจนเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ที่ทรงห่วงใยต่อการอนุรักษ์และพัฒนาแม่น้ำคูคลองอย่างพร้อมเพรียงกัน
ศึกษาหาความรู้ได้นะคะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่จำเป็นสำหรับการดำรงชีวิตของเราในพื้นที่เสี่ยงภัยปลูกต้นไม้ไอ้ปลาที่จะต้องปล่อยปลา
และประชาชนในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ
ครับจากที่ทางท่านผอ.ได้กรุณากล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดโครงการเมื่อสักครู่นี้นะครับซึ่งจะทำให้เห็นว่า
และชุดสุดท้ายค่ะ ถ้าตำบลไหนที่มาในวันนี้นะคะอยากจะเป็นตัวอย่างวิทยากรนะคะยินดีนะคะของกรมควบคุมมลพิษในบูธแรกนะคะภายใต้กระทรวงทรัพยากร คิดว่าจะมีข้อมูลตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์ลงมาเลยนะคะจังหวัดเพชรบูรณ์จังหวัดสระบุรีจังหวัดลพบุรีนครสวรรค์ อย่าเพิ่งกลับนะคะอย่าเพิ่งกลับขนมครกจะหมดแล้วก็ไม่เป็นไรค่ะพบปะแล้วก็พูดคุยกันในการจัดนะคะก็จะมีอธิบายอยู่ภายใต้บูธนี้ด้วยเช่นกันค่ะน้ำกรมทรัพยากรน้ำและปี
หนึ่งสอง สองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
จังหวัดลพบุรีค่ะคณะสงฆ์อำเภอเมืองลพบุรีร่วมกับจิตอาสาตำบลโคกตูมร่วมกันพัฒนาวัดที่มีพระภิกษุจำพรรษาอยู่น้อย โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา สุขาสังคสะสามัคคี
ให้เต็มทุกเก้าอี้เลยครับอย่าอย่าให้เว้นเลยพระขยับขึ้นมาครับมามาหาหลวงปู่แบบนี้มนต์ครับพระภิกษุสามเณรนะครับที่อยู่ทาง
โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก คณะสงฆ์อำเภอเมืองลพบุรีร่วมกับจิตอาสาตำบลโคกตูมร่วมกันพัฒนาวัด ที่มีพระภิกษุจำพรรษาอยู่น้อยโดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา สุขาสังคสะสามัคคีความพร้อมเพรียงของหมู่สงฆ์นำความสุขมาให้ตามโครงการวัดพี่เยี่ยมน้องวัดพี่เยี่ยมวัดน้อง เฉลิมพระเกียรติเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาหลังจากการแพร่ระบาดของเชื้อโรคโควิด สิบเก้า คลี่คลายลง โดยพระครูสิริจริยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรีผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระอารามหลวงวัดเสาธงทอง นายพิษณุประภาธนานันท์ในอำเภอเมืองลพบุรีและเจ้าคณะพระสังฆาธิการระดับเจ้าคณะตำบล เจ้าอาวาสในเขตปกครองพร้อมด้วยประชาชนจิตอาสาตำบลโคกตูม ได้ร่วมกันทำกิจกรรมในโครงการวัดพี่เยี่ยมวัดน้อง โดยการร่วมกันพัฒนาวัดตัดแต่งต้นไม้ตัดหญ้าล้างห้องน้ำโดยเฉพาะวัดที่มีพระภิกษุจำพรรษาอยู่น้อยโดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา สุขาสังคสะสามัคคีแสดงถึงความพร้อมเพรียงของหมู่สงฆ์นำสุขมาให้ พระครูสิริจริยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรีได้กล่าวว่า โครงการวัดพี่เยี่ยมวัดน้องเกิดขึ้นจากทุกวันนี้ในแต่ละวัดจะมีพระจำพรรษาน้อยลงซึ่งบางวัดมีจำพรรษาเพียง หนึ่งถึงสอง รูปเท่านั้นทำให้การดูแลรักษาพื้นที่วัดไม่ดีเท่าที่ควรจึงเกิดโครงการนี้ขึ้นเพื่อเป็นการผูกจิตสำนึกให้ชุมชน ได้มาช่วยเหลือวัดในการดูแลรักษาความสะอาดต่างๆสมบัติของวัดเช่นเดียวกับวันนี้ก็ได้นำคณะสงฆ์ในอำเภอเมืองลพบุรีมาเก็บกวาดเก็บหญ้าถางป่าล้างห้องน้ำกวาดหยากไย่ในศาลาการประเรียน ศาลาธรรมสังเวชเพื่อเป็นจุดเริ่มต้นให้กับชุมชนและชาวบ้านที่จะร่วมกันเข้ามาดูแลวัดเป็นการรักษาสมบัติของวัด และญาติโยมโครงการนี้ทำกันมาอย่างต่อเนื่องในระยะยาวเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
พ่อเจ้าวาดบ่นโอ้ยมาไม่คุ้มกับค่าเอ็มร้อยห้าสิบเลยไม่ขึ้นเลย แต่กำลังจะขอจี้โยมดีนักเวลาวัดมีงานนะโยมทำอย่างนั้นทำอย่างนี้นะ วันนี้ อ่าไม่มีอีกแล้วโยมนะมีที่ลพบุรีที่เดียวนี่แหละอ่าอันนี้ไปเหมือนใบกัญชาเลยเนาะ ใบกัญชงไหมคนเราโหไม่คุ้มกับค่าเอ็มเลย อ่าพวกเราก็บอกว่าไม่คุ้มกับการทุกวันพระนะ
ครับ ถ้าเลี้ยงแล้วอะไร อ่า
โครงการปันน้ำใจจากตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีภายใต้การดูแลของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุวัฒน์กิติสาร
ครับ
เจ้าวาดวัดมะเกลือเจ้าคณะตำบลเขาสามยอด
แล้วก็มะเกลือ
ไอ้นั่นก่อนเด็ก ห้องน้ำ เดี๋ยวห้องน้ำก่อนอยู่ข้างนอกเลย
บริเวณวัดก็ดีเนี่ย มันไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปแต่ประการใด แต่คราวนี้ว่านึกถึงสภาพว่าพระอยู่รูปเดียวอยู่สองรูปเนี่ยความเหงามันจะขนาดไหน นะแล้วก็การดูแลรักษาวัดจะเป็นอย่างไรพวกเราก็ มีความคิดว่าเอ๊ะอย่างนั้นเราวัดพี่ไปเยี่ยมวัดน้องกันนะ ไปก็มาช่วยกันเอาไม้กวาดมาบ้างน้ำยาล้างห้องน้ำบ้าง นะเรามาช่วยกันทำความสะอาดอย่างน้อยก็มา ปลุกญาติโยมด้วยนะพระเมตตาธรรมจากหลวงพ่อพระครูสุธาจารวัฒน์เทพเจ้าแห่งโคกตูมนะหรือว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะโดยคณะสงฆ์อำเภอเมืองลพบุรีของเรานะก็อย่างน้อยถ้าเราไม่มาเราไม่เห็นถึงน้ำใจ นะอาเชิญเลยจ้าตอนนี้น้ำโอเลี้ยงก็มีอร่อยไหมโยม เป็นเดือนตุลา นี้ทางคณะสงฆ์อำเภอเมืองลพบุรีร่วมกับท่านนายอำเภอเมืองลพบุรี เราได้ร่วมกันจัดทำโครงการวัดพี่เยี่ยมวัดน้องนะหลักการนั้นก็หมายความว่า ทุกวันนี้เนี่ยปัจจุบันเนี่ยวัดแต่ละวัดนะมีพระภิกษุจำพรรษาน้อยมากบางวัดมีเพียงหนึ่งรูปหรือสองรูปเท่านั้น แต่ว่าภาระหน้าที่ในการดูแลรักษาวัดนั้นนะไม่ไม่ไม่ดีเท่าที่ควร นะเราจึงได้เข้ามาทำโครงการวัดพี่เยี่ยมวัดน้องเพื่อมาปลูกจิตสำนึก ให้กับชุมชนนั้นๆได้มาช่วยเหลือวัดในการดูแลรักษาสาธารณสมบัติของวัด โดยใช้หลักของบวรก็คือวัดบ้านส่วนราชการหรือว่าโรงเรียนเนี่ย มาช่วยกันพัฒนาวัดเช่นในวันนี้เนี่ยได้นำคณะสงฆ์ในอำเภอเมืองลพบุรีเราเนี่ยได้มาเก็บกวาดตัดหญ้าถางป่า ล้างห้องน้ำ กวาดยักไย่ตามศาลาการประเรียนศาลาธรรมสังเวชก็เพื่อ เอ่อเป็นจุดเริ่มต้นให้กับชุมชนหรือว่าชาวบ้านว่าต่อไปเป็นหน้าที่ของชาวบ้านที่ต้องมาช่วยกันดูแลวัดรักษาสมบัติของญาติโยม แล้วก็โครงการนี้เราก็ได้ทำอย่างต่อเนื่องเป็นโครงการระยะยาวน้อมถวายเป็นพระราชกุศลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวซึ่งก็ได้รับ การอุปถัมภ์ จากจิตอาสาญาติโยมชาวบ้านได้มาร่วมด้วยช่วยกับคณะสงฆ์ก็ขอเจริญพร
ค่ะคุณผู้ชมคะรายละเอียดของข่าวทั้งหมดจากทีมข่าว ดับเบิลยู จี Cable ลพบุรีค่ะขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ให้การสนับสนุนช่วงเวลาข่าวด้วยดีเสมอมา การรายงานข่าวของเราวันนี้หมดเวลาลงแล้วคุณ Narongsuk พานังกาบบรรณาธิการข่าวชุติมาเกิดเอี่ยมรายงานข่าวขออำลาคุณผู้ชมไปก่อนค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่กับการรายงานข่าวในช่วงต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ